จริงค่ะตื่นเต้นมากๆเลยเนาะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราอาจารย์อาจารย์ว่าเราอะไรนะเราแนะนำตัวกันอีกสักรอบสองรอบสามรอบสี่รอบก็ก็ยังได้นะคะ โอเค งั้นเริ่มจากอาจารย์ก่อนละกันเนาะ คุณป้าสวัสดีค่ะทุกคนบัวช่วยด้อยชามาแล้วค่ะ เย้บอกมาให้หน่อย ขอมือหน่อย เย้ โอเคต่อไปก็กู
โอเค สวัสดีค่ะทุกคนยาฮูโอ้ก่อนผิด
เทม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 
โอ้ย ยาฮูสวัสดีค่ะทุกคนกินอะไร Hoku ได้ค่ะตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทำไงดีอ่ะ
คุณ คุณไถ่มากเลยขา
จริงเหรอ
ขา
ทำมือเป็นรูปหัวใจให้คุณหน่อยสิแบบว่าหัวใจแบบไหนก็ได้ค่ะ
หัวใจค่ะหัวใจเยอะๆค่ะหัวใจเยอะๆ mini heart mini heart
เอาแบบของโอ้ย
เอ
ขอบคุณค่ะมะมะ
อ ถ้ามีคนถ้ามีคนทำคู่กันก็คือแบบว่า
มะ
ถ้ามีคนทำคู่กันก็คือคิมิโนโตะเลยนะ
โอ้โหได้ดิ
ตายละตายละแต่โอ๊ยข้างหน้าข้างหน้าของผมนะสองคนนะคิมิโนโตะดิเกิลนะนะโอเค and อาริยา Let's go let's go
The ค่ะ I'm I hope I'm saying it right. <laughs>
เขาพูดถูกไหมคะ
Because you come here, please have fun.
โดนบอกเลยอาเรียน่ารักมากเลย
แล้วคนเป็นคนข้างรักอีกแล้วพวกเรา
จริงๆเป็นคนข้างรักเป็นคนข้างรักคือแบบว่าเออที่ให้อยู่ตรงกลางนี่ไม่ใช่เลยเลยแบบโอ๊ยน่ารักจริงเลยคนคนนี้
ใช่
แต่ this girl is so cute ทำไมอยู่ไกลจังฉันอยากอยู่ใกล้มากกว่านี้ทีมงานจัดอะไรครับเนี่ย
ใช่
ฮะ
Why Why are you so far away from us?
อยู่อยู่ไกลจนสุดสายตาไม่เห็นว่าเราใกล้กันห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันเป็นแสนไกลนะคะ โอเค อาเรียนะคะ อาเรียเป็นเอ่อเพื่อนของพวกเราเองนะคะ มาจากอินโดนีเซียนะคะ จากสังกัดมาประจันนั่นเองขอแนะนำตัวด้วยนะ
ใช่ เนี่ย ใช่ใช่ใช่
อ่ะปัญจาปัญจา what is ปัญจา
Five.
ปัญจา five มหาปัญจา เอ เค เอ ชื่อไทย มหาห้ามหา
ใช่ชื่อมา
มหาห้าก็คืออะไรเนี่ยมหาห้ามหา It's like we're loving มา
Yeah, we love.
เอาเลย อย่าเวลามาไปจ้าโอเคโอ๊ยผมว่าเมื่อกี้เมื่อกี้วิดีโอที่เปิดไปเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเอ่อรุ่นพี่รุ่นน้องใช่ใช่ใช่ฮะ
เป็นคลิป ใช่เป็นคลิปที่ส่งมาจากพี่ๆรุ่นน้องของจากมหาจากเหมือนกันใช่
ของไอริ ใช่ใช่ใช่น่ารักมากๆเลยนะ
ใช่
ผมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูอยากอยากถามคนที่มางานนิดนึง
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ว่าวันนี้ใครมาแคมป์รอตั้งแต่ก่อนห้างเปิดบ้างไหมคะ มีไหมเอ่ย
มีใครโอ้ โห
เขาเขายกมือแล้วเขายกมือด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเกียรติเกียรติการชี้เลยแบบนี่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 
เดี๋ยวเราเราเราเป็นเพื่อนกันเราจะไม่มีการขัดเพื่อนกันตรงนี้กลางสาธารณชน
ขอร้องเลยอ่ะ ขอร้องเลย
ไม่ได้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 นี่ไม่ได้เลยขอโทษขอโทษ
Because just now, uh, just now we're we're asking them that who who came uh before the ห้างสังเกตอะไรนะ
Uh, uh, I, I just asked who came here right before the department stores open.
Yeah, yeah.
So,
Oh,
so they they raised their hands because they came here like before that.
Mm.
So early.
Mm. And some
<laughs> I really
someone are like pointing pointing to the friend.
ใช่
Uh, yeah, yeah. It's him. It's him.
Yeah, yeah.
It's him.
Yeah, it's
<laughs>
I'm sure it's fun because there haven't been a lot of events lately, right?
Mm, mm.
ใช่ใช่
Yeah, true.
Yeah,
Yeah.
yeah.
อืมทุกคนแบบมา
อาเรีย ทุกคนก็มาอาเรียจังบอกว่าแบบว่ามันน่าจะสนุกมากดูนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้จัดอีเวนต์
อื
แล้วมันแบบว่าก็เป็นอีเวนต์แรกๆใช่ไหมหลังจากที่แบบเงียบหายมานานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ม อืม
ทุกคนทุกคนใครซื้ออะไรมาแล้วบ้างอ่ะวันนี้
นั่นสิคะอวดของอวดของ Show your
อวดของ อวดของ
merchandise yeah oh my
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอนมันมีหมอนคุณด้วยอะ
เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยหมอน
หมอนเบิ้มหมอนอย่างเบิ้มเลย
หมอนเบิ่มมาก
เอาไปนอนก่อนแล้วเกิน
จริงๆเอ้ยแต่ไอจังก็นี่ไงเดี๋ยวกูไปให้ไอจังกอด
อะ เฮ้ยโอเค
จังกอด
อ๋อโอเค
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องใช้หมอน
Yeah, yeah, I I I don't need pillow because I can hug Poker. I can hug Poker, but you guys, yeah, เอาเอา หมอนได้
Hug me here hug hug me hug me hug me on screen hug กอดกอดคน
เอาเอาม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 า
มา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 
ทุกคนทุกคนมาแบบว่า
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนวิ่งมาเดี๋ยวทุกคนวิ่งมาแปะจอยจริงไม่ใช่
อยากบอกว่าทุกคนเอ่อรบรบกวนทุกคนนะคะอย่าดึงอย่าดึงเสื้อละเลนนะคะอย่าอย่าดึงอย่าดึงโบด้วยนะคะอย่าค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะไม่มีใครลุกขึ้นมาเลยไม่มีใครลุกขึ้นมาเลย
เออเออเออเอาเหงาเลย
เอาเหงาเลยจริงเชื่อ
เหงา เอาเอาใหม่นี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 ่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเลยเอาเลย อะไรข้างหน้าเขาไปทำอะไรกันอะ What, what are you doing? What are you doing? อยากค่ะอยากค่ะทำอะไรอยากค่ะ
Where are you going?
ไปไหน ไปไหนกันแล้วครับเนี่ย
เออ
เย้เออ
เออ
เออคนจริง
เออ
คนจริง
คนจริงนะคะ
คนจริงจริง
คนจริงคน
สบายใจแล้วสบายใจแล้วอืมว่าแต่จริงๆแล้วถ้าจริงๆแบบนี้เราเราสามารถที่จะถ่ายรูปด้วยกันได้นะคะใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่เลย
อ่าสุดตอนนี้สุดตอนนี้ แต่ว่าเอ้ยแต่ว่ารอจบกันก่อน
เออเดี๋ยวรอจบ
อย่าเพิ่งไปนะคะอย่าเพิ่งไปนะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรอจบเดี๋ยวเราเซลฟี่กัน
นั่ง นั่งกันอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วจะนั่งนั่งจนถึงหกโมงเย็นเลยก็ได้นะคะ
เออ
อย่างนั้นที่สุดอย่างนั้นที่สุด
เอ๊ะไปถึงให้ทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้แต่พวกเราอะไปแล้วล่ะ
เอาเอาใจพวกเราไปแล้ว
พวกเราไปแล้วทุกคนนั่งอยู่
เดี๋ยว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 ทำไมดูแบบโอ๊ยจ้าจังเลยอ้อโอ้ยว่าแต่ว่า เราไหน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 เราบอกว่าพาวีอินโดมาแล้ว อยากให้เขาพูดภาษาไทย ทุกคนอยากได้อยากได้คำไหนไอชาบอกว่าไอชามีไอชามี
มี list ไปแล้ว
ได้มี list ไว้แล้ว ว่าจะ
นี่ นี่เลยอันสุดท้ายเลยเพราะว่าทุกคน
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
ก็อยากได้
ใช่เพราะว่าทุกคนบอกว่าเอ่อต้องการเหมือนต้องการการอวยพร คือบอกว่าเพราะว่าไอชาอย่างเงี้ยเอ่อไอชาสาวๆน่าจะอวยพรเรื่องของการกดกาชาไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้บอกว่าให้เป็นเป็นพรจากเอ่อ VTuber อินโดนีเซียกันบ้างดีกว่า Alia, could you please wish them for luck for uh gachapon?
You can do it, you can do it, you can do it.
She's preparing herself. อืมพนมมือพนมมือ
พนมมือแล้วพนมมือทุกคนพนมมือค่ะ
พนมมือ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 
นี่เป็นเป็นพรเป็นพรจากต่างชาติ
ใช่ใช่
เป็นพรจากต่างประเทศ
จริงค่ะ
รับไว้นะคะ
นับไว้นี่ผมก็พนมมือด้วยเหมือนกันมา
เออพนมมือด้วยเหมือนกัน
We maybe can we say it together? <laughs>
Oh, okay, okay. I I'll say it first and and you can repeat. Okay โอเคทุกคน <coughs> สำหรับกาชานะคะก็ขอให้โชคดีนะคะ
ขอให้โชคดีนะคะ
เออ
ลูก
ลูบหัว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 
หัวลูกหัวลูกหัว
ไปไม่ต้องสระผมต่อไป
ลูกหัว
you don't need to you don't need to wash your hair. You're gonna wait for uh tomorrow to gacha again.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Washing your hair.
Only you can
Gacha now with your phone.
Yeah. สบายใจแล้วสบายใจแล้ว
สบายใจก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับกาชานะคะในวันนี้
บอกแล้ว อืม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 ใช่แล้วล่ะค่ะทุกคน
ได้ได้อะไรมาก็แฮชแท็กติดแฮชแท็กในทวิตเนาะแบบว่า
ใช่
Festa นะคะติดแฮชแท็กมาได้พวกเราก็คอยไถดูตลอดเวลาเพราะว่า
ใช่ใช่ถ้าถ่ายถ่ายตลอดเลยค่ะ
ใช
แบบว่าว่าทุกคนโอ้ยทุกคนได้อะไรไปบ้างแล้วของเราออกหรือยังนะอะไรแบบนี้นะคะ
่ ใช่ ตื่นเต้นมากใช่พยายามเอาให้ออกมากกว่านี้
อืม จริงเหรอดีดีแล้วนี่
เก่งมากอะทุกคน
เห็นไหมนี่
เอาเอาโชคของยูไปให้หมด
นี่วันนี้เราเราดูดดวงอาเรียกันดีกว่าแบบว่าเออเราเรียกว่าอะไรอ่ะ we're we're gonna steal Alia's luck for today. No. อ่ะ why not that?
โอ้โหโอ้ good that was really good
ค่ะ
ไอไอจังโดนเดี๋ยวก่อนคุณโดนหักอกเหรอ คะเมื่อกี้
Just a little, just a little, just a little. Oh my god ผมโดน
Just okay.
หักหลัง ผมโดนหักหลัง ผมไม่ได้เลยอะทุกคน ทุกคนขอขอดวงจากอาเรียหน่อย ยื่นมือมา ขอขอหน่อย ขอขอบอกขอเขา ขอ ขอดวงหน่อย give give me luck give me luck อาเรีย give give me luck นะนะ
อาเรีย
Hoku, give us luck, Hoku, give us luck.
โอ้ยเขาขอแล้วเนี่ยให้ให้หน่อยให้หน่อยให้หน่อย
โอ้ ย They they have a lot from us already. This is the first this is the first time they they see you, so give them some luck.
อืมอืมอืม อืมใช่ใช่ อืม give give them give yeah yeah yeah
Okay.
maybe with with What is that sound?
Sound of someone giving luck.
อ่าそうかあーあ like this.
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคนั่นคือวิธีการให้พรของอาเรียจังเมื่อกี้นะคะ
มาเป็น sound effect เลยคุณพี่
Hey, hey,
แล้วแล้วเขาก็รับไปด้วย
hey, hey.
โอ้น่ารักอ่ะก็น่ารักแหละ
อืม
<laughs> ทุกคนก็น่ารักแหละ
สำลักความน่ารักเลยหมดแล้วไม่ต้องรับไม่ต้องรับพอแล้วน่ารัก
ใช่ จริงน่ารัก
น่ารักเหลือเกิน
น่ารักมากเลยนะ
damage damage หนักมากอะไรแบบนี้นะคะ อุ้ยพูดถึง damage คุณต้องคำนี้แล้วป้าที่เราสอนที่เราสอนเขาไปอะเพราะว่าเพราะว่าอาเรียเนี่ยเป็น precious immortal of the world เอ้ยคุณต้องบอกว่า เนี่ย คุณมีพี่จ๋าอยู่ประมาณสามร้อยล้าน อาจจะไม่ถึงได้สามร้อยล้านคน
รักนะ ใช่เอาดิ
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋าใส่เขาหน่อย
พี่จ๋า
พี่จ๋า
พี่จ๋า เอ้ย
พี่จ๋า
รักนะค่ะ
ทำไมพวกเราพวกเราต้องไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าจริงๆพวกเราอะต้องไปอยู่ตรงนั้น
Was that correct? จริงค่ะจริงค่ะโอ้ยคุณนั่นเนี่ยมีมีคนมีคนเหลือที่ว่างไว้พวกเราจริงๆแล้วพวกเรานั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ๋อจริงจริงๆใช่พวกเรานั่งอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนคือพวกเรานั่งอยู่ข้างตรงนั้นใช่
นี่ไงว้าวอาลีอะค่ะอาลี
ตรงหลุม ไปกาไว้อันนี้สย
รอทุกคนเลย
อ่า
うん、みんなが可愛い。
พอพอเป็นญี่ปุ่นแล้วแบบมันมันโซแบบว่า
มัน damage หนักมาก
จริง มันแบบ damage หนักกว่าเดิมอีกนะ คะ
Right into my 心
It's over nine thousand.
โอ้ยได้รับพออีกแล้ว โอ้ย น่าจะเหลือเวลาอีกนิดเดียว เซลฟี่ไหม
อืม
เซลฟี่กัน
เซลฟี่เซลฟี่เออ
ไป
เนี่ยอะไรกันครับเนี่ยมาทุกคนเรามาเซลฟี่กันดีกว่าใคร
ไปมาเซลฟี่กัน
เนี่ยค่ะ
เซลฟี่
แอคแอคสวยๆสวยๆนะคะเออใครนับดี
แอคสวยๆนะ
ใครนับ
ใคร อ่ะทุกคนทุกคนแบบแบบถ้าเซลฟี่มันต้องแบบหันหลังป่ะ แล้วก็แบบว่า
โอ้นั่นสิใครใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยถ่ายรูปมาจากเอ่อ
ถ่าย